ใครที่ยัง หันกลับไปดูยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ ก็รีบทำ อันไหนที่ทำแล้วติดขัดอะไรก็มาบอกกันนะครับ ได้ช่วยกันแก้ไขนะครับเดี๋ยวเลขสองครับเชิญ
รายงานการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด จังหวัดสระบุรีครั้งที่ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันจันทร์แก้ไขรายงานการประชุมขอแจ้งสถานการณ์จังหวัดสระบุรีภายในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ
ดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ส่วนงานราชการศาลรองส่วนท้องถิ่นผู้แทนสมาคมชมรมสโมสรปลูกป่าณบริเวณพระตำหนักสะยอเทศบาลสระบุรีนำประชาชนจิตอาสาพระราชทานที่ทรงมีต่อกรม ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดมงคลชัยพัฒนาพระอารามทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเครื่องตัดถ่างพระราชทานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเครื่องมือกู้ภัยประเภทเครื่องตัดถ่างที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย ความสำคัญของการเปิดเผยที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะอนุกรรมการดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและร่วมประชุม ห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อพิจารณาจัดสรรเงินอุดหนุนเปิดโครงการหมู่บ้านหน้ามองชุม พระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่
ท่านแรกครับ ท่านพลอากาศโทวชิรศักดิ์
ธีรศักดิ์ ภูสิทธิ์ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายอากาศนวมินทกษัตริยาธิราชครับ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ มีโอกาสได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดสระบุรีครับ ซึ่ง
ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนะคะ ออกเยี่ยมสถานสงเคราะห์เด็กหญิงจังหวัดสระบุรี มอบผ้าขนหนูจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ผืน
ยอดใช้จ่ายอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ดสาม นะครับ ลำดับ การเบิกจ่ายของประเทศนะครับ อยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ส่วนลำดับการใช้จ่ายอยู่ในลำดับที่ สามสิบเอ็ด นะครับ